สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำบุญนะคะกับ เพื่อนๆนะคะ ก็มีคุณดวงพรนะคะ แล้วก็มีน้องดวงนะคะ แล้วก็มีน้องเอ มีน้องแบ็คนะคะ วันนี้เรามาทำบุญทอดกฐินนะคะ ที่วัดท่าท้อนนะคะ แล้วก็เรามาถวายภัตตาหารนะคะ ให้กับพระคุณเจ้านะคะ ที่วัดท่าท้อนกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ผลบุญกุศลนะคะ ที่พวกเราได้ทำในวันนี้ขยับมาใกล้ๆหน่อยแต่พูดไม่ได้ยิน วันนี้นะคะที่เรามาทำผลบุญกุศลที่เราได้ทำกันวันนี้นะคะ ก็ขอส่งให้กับใครดีคุณดวงพรให้กับ
ให้
เพื่อน
เพื่อนเพื่อนแล้วก็ญาติธรรมทุกๆคนนะคะที่ได้ร่วมทำบุญกันเข้ามานะคะ
อ่า ค่ะ ค่ะ
และก็ให้ประชาชนทุกๆท่านที่ได้ล่วงลับไปแล้วแล้วก็ขอผลบุญผลกุศลนี้จงแผ่ไปให้ถึงตัวข้าพเจ้าเพื่อนทุกๆคน
ค่ะ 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 ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แล้วก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง
จะได้ไปจับให้
นะคะ
ค่ะ ครบยัง อ๋อยังมีใช่ไหม3 นาทีอ๋อค่ะก็วันนี้นะคะ สมาชิกในหมู่บ้านพร้อมกับเพื่อนๆนะคะแล้วก็ คุณลูกค้าของบ้านประกายทองทุกคนนะคะก็ให้ได้รับ ส่วนบุญส่วนกุศลสุขภาพแข็งแรงนะร่างกายแข็งแรงมีความสุขนะคะปลอดโรคปลอดภัยนะคะคิดหวังสิ่งใดนะคะก็ขอให้ได้สมความปรารถนานะคุณดวงพรนะ
สาธ
รักษาสุขภาพกันุให้ดีนะค่ะ
สาธุสาธุอนุโมทามิ
สาธุค่ะ
กลับไปก็ขอให้ทุกคนอยู่เย็นเป็นสุขเจริญรุ่งเรือง
ค่ะ ค่ะ
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทุกๆคนนะคะ
ค่ะปลอดโรคแล้วก็ปลอดภัย ยังไม่หมดเหรอ แล้วเธอเดี๋ยวดูดิกดผิดไหมอ่ะ อ๋อยังมีอีกจริงด้วยอ๋อ โอเค เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะ เอาพี่แบ๊กเหลืออีกนิดนึงอ๋อจะขึ้นไปข้างบนไหมพี่แบ๊กไป ข้างบน ข้ามถ้าหากว่ามัน เวลาหมดก็ไม่เป็นไรเพราะว่านี้มัน3 นาทีใช่ไหม
ทำไมมันนานอะ
ได้มันมีตั้ง3มันมี15วิ60วิ ดูร่มเย็นมากเลยนะ
โอ้ตอนนั้นที่มาก็ยังไม่ได้
มาตั้งแต่ทำไมอ่ะลูกบุญรักษานะ